มาขึ้นมาขึ้นทั้งสดรถซาเล้งน่ะมาสิพาไปเลาะเอา <laughs> ใส่หญ้าไว้เพิ่นกินยามมื้อเช้า หญ้าหมดแล้วก็พากันอวนอวนอัวกันโดดๆบัดที่นี่ โอ้ วางได้หญิง หาหยัง ฮะ <laughs> หญ้าก็กินข้าวเดียวหมด หญ้าหมดก็พากันบ่เป็นตาอยู่เตี่ย <laughs> มาขึ้นทั้งรถซาเล้งเลยมาไปเที่ยวแล้ว มา ขึ้นไหมนี่น่ะ สิพาไปหาเลาะ ไปปะ ยืนยืนถามเพิ่นคิดว่าสิเอาเฟียงมาให้ซะแล้ว บ่แบกดอกเช้านี่หนักอะ ไปพากันไปหานอน